ยะตาวาติวาตุริุเรติาเอวะเมวะอิตุจินเอตานังะปะิิตังะติงุมทิวเวะตสเปรติเตจัากจนทุโภาะวยถามิโ ยมาตะโตมาเตปาติปะระมะนังสิขิเตนปายุโภปะวะตัปิโรอะธะนะเสสวาเมเตอะโมตปัจจายิโนจาตะนะกะนะวาธัมมะติเยอาริยวัณโณสุขังคะยัง

mình thả thú này, thú bảo ra, tiếng mình thú này để nghe